โอเคมาครับรถธรรมดาที่สองศูนย์สองจาก พิษณุโลกไปทางนี้หัวลำโพงครับอ่า ก็วันนี้แดด แดดออกพอดีครับอ่า ก็จะนำสองศูนย์สองออกบางนามาแล้วไปจันทีบ้านบางกาสมแสงคอปรากฏทับกิจเมืองลำเพชรฝั่งลำโพงคอนสวรรค์เขาทอง เนินมะกอกหงนิ้วหนองโพนะครับมาไล่ไปถึงกรุงเทพ หัวลำโพงครับมา แดดยังร้อนอยู่เลย <laughs> แดดแจ๋เลย วันนี้แน่ต้อมไม่ได้ ไม่ได้อะไรไม่รู้ครับอ่า วันนี้แดดแจ๋เลยทุกคน วันนี้แดดแจ๋เลย โอ้โหร้อนแดด <laughs> อันตั้มนะครับอ่า <laughs> พี่ซ่าสวัสดีครับ พี่ซ่าครับสวัสดีครับ สี่หนึ่งสี่หกครับต้อม
ผู้คณะริบานาผู้สาธิบานาและวันสาธุจโนสถานีบานาโปรดตรวจสอบดูสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาตลอดจากขบวนรถได้ถูกต้องที่นะคะขบวนรถจากท่านในชานชาลาที่สถานีเป็นขบวนรถธรรมดาเพื่อล่องขบวนที่สองศูนย์สองเดินส่งผู้โดยสารจากสถานีพิษณุโลกไปทางสถานีกรุงเทพโดยจะไปจัดสายที่ตัดที่นั่งภายในขบวนรถที่เรียบร้อยด้วยนะคะขบวนที่ว่าจากสถานีบางนาไปแล้วใจเขียวส่งผู้โดยสารที่
วันนี้แดดแจ๋เลย
เรียบร้อยดีกว่า
สถานี วังกลางชุมแสงสถานีคลองปรากฏเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
ถึงว่า
เอาเชือกมาด้วยมั้ยน่ะ
เดี๋ยว
ไม่มีเลย
เอาแล้วไม่มีเชือกแล้วจะผูกไงอ่ะ ไม่งั้นก็เอาไปยี่สิบบาทค่าเชือก
เดี๋ยวไปดูเชือกในห้องมีป่ะ เชือกเชือกหลังตู้อ่ะมีป่ะ
เพราะเฉพาะค่ายกลงก็แปดสิบบาทแล้ว
อยู่ไง
ต้องจอดนานครับอ่าเพราะว่ามีเพราะว่ามีมอเตอร์ไซค์ขึ้น
ดูเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังเลยอยู่ตรงนี้เลย
เฮ้ยหัวนี่เหรอ
โอเคลองครับมา
ยกแบบนี้กินเรียบร้อยดีกว่า
โอ้มันใหญ่ เลอะเทอะใหญ่มาก
ทำอะไรไม่ได้อะป๋า
ฮะ
แต่เราคนคือเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นขบวนรถครับอ่า เชิญมาน้ำโอเค